ละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก เรื่อง ออดออดออด
อุทัยเกลี่ยแสงไล่ฟ้า พลิกตัวตื่นลืมตาแจ่มใส เห็นท้องทุ่งคุ้งน้ำแมกไม้ ขยับตัวกวัดไกว ชวนกันทักทายแสงสุรี เท้าได้น้อยก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ โค้งแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกลับสุขสว่างที่กลางใจ คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมาย ออกปูล่าทั้งเดินชีวิตสว่าง สู่ชนทั้งหลาย ก้าวเดินก้าวไกล ก้าวเคียงคู่ไป กับแสงแห่งตะวัน ลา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 ลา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 
ตอนรักการอ่าน
เด็กๆจะไม่รู้อะไรดีอะไรชั่ว ได้แต่ดูแบบอย่างรอบๆตัว จากพ่อแม่เพื่อนฝูงและหนังสือ เห็นแบบอย่างไหนก่อนก็จะยึดเป็นมาตรฐาน ถ้าแบบนั้นเป็นแบบดีๆก็รอดตัว หนังสือก็เป็นแบบอันหนึ่งที่สำคัญมากต่อเด็ก พ่อแม่ที่ต้องการให้ลูกดี ต้องหาหนังสือดีๆให้ลูกอ่าน วรรณคดีเล่มแรกที่ผมได้อ่านคือรามเกียรติ์ อ่านจบตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นป.3 ถึงป.4
ไหลมาไม่รู้สุดสิ้น อาบกินเป็นสุขเกษมสี อย่าเบียดเบียนไพร่ฟ้าประชาชี ให้มีความเดือดร้อนเวทนา น้ำเย็นฝูงปลาก็อาศัย ปักษาพึ่งไม้ ใบนาป่ากว้างย่อมมีมฤคา พากันมาอยู่สำนัก จงแผ่เดชาวลาสิงห์ให้ปรากฏเกียรติไปทั้งไตรจักร แก่มนุษย์เทวันคนทันยักษ์ ลูกรักจงฟังพ่อสอนไว้
ออดออด นี่ รอเรือกับควบกล้ำเนี่ยออกเสียงให้มันชัดๆสินะ รอเรือก็ต้องออกเสียงรอเรือ ส่วนลอลิงก็ต้องออกเสียงลอลิง ควบกล้ำ การผันอักษร วรรณยุกต์ ออกเสียงให้มันชัดเจน นะ อ่านใหม่
จะหอมขจรทุกประเทศ เย็นเกตไปทั่วที่สาสาร ทานนั้นต่างพ้นโอฬารหวานให้บำเหน็จโดยตา
เดี๋ยว นี่ วิธีการออกเสียงรอเรือเนี่ยนะ ทำตามนะ เขาให้ใช้ลิ้นเนี่ยไปแตะที่เพดาน และให้ลมเนี่ยผ่านระหว่างลิ้นกับเพดานออกมาแล้วรัวลิ้นอย่างเร็ว ทำตามนะ เรือ
เรือ
นั่นแหละเอาอ่านต่อ
เรือ
ไม่ต้องไปยุ่งกับน้องเขาเลยสุมาสนใจเรื่องแป้งดีกว่าขนมชั้นเนี่ยนะจ๊ะสุมันทำมาจากแป้ง4ชนิด แป้งมันเนี่ยนะมันจะทำให้ขนมเนี่ยเนียนเหนียวแล้วก็นุ่มเนื้อก็จะใสเป็นมัน ส่วนแป้งเท้าเนี่ยจะทำให้ขนมเนียนเหนียวแข็งผิวก็จะไม่ใสเท่า ส่วนแป้งข้าวเจ้าเนี่ยนะจ๊ะมันจะทำให้เนื้อเนี่ยแข็งจับตัวง่ายส่วนแป้งถั่วเขียวเนี่ยทำให้เนื้อจับตัวแล้วก็ไม่เหนียวมากเกินไป
ได้จ้ะ
นี่น้อย จบเทอมนี้แล้วเนี่ยจะออกมาช่วยแม่เขาขายของไหม
ก็อยากจะช่วยแม่อยู่เหมือนกันนะจ๊ะพ่อ แต่ว่าหนูอยากจะเรียนมากกว่า ยังไงแม่ก็มีพี่สุคอยช่วยทำขนมขายอยู่แล้ว หนูขอเรียนให้สูงๆนะจ๊ะพ่อ
เอาเลยลูก ลูกอยากเรียนอะไรเรียนไปเลยปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเรียนได้เลยลูก <laughs> ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะ พ่อจะส่งลูกเรียนเอง
ไปมาแล้วมาแล้ว
อ้าวพี่
ของฝากจากเมืองจีน
สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
พี่ซอง
โอ้ย
ของเยอะแยะเลย
ร้อนจริงๆนะอากาศเมืองไทยเนี่ย ซื้อเมืองจีนมานะเมืองจีนเนี่ยโอ้โห ป่านนี้แล้วเย็นสบายสบาย
มาแล้วจ้า
ร้อน
เอาพี่ทานน้ำก่อนทานน้ำก่อนแล้วนี่ก็ขนมนะหลานๆทำกันเองทั้งนั้น
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีจ้า ขนมมาแล้วจ้ะ นี่ขนมตาลจ้ะใช้ลูกตาลสุกใช้ไปเก็บมาเองเลยนะจ๊ะส่วนเนี้ยขนมเปียกปูนใช้กากมะพร้าวหอมมากๆเลยจ้ะลุงทรง
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
ว้า นี่มันต้องชาเมืองไทยแน่ๆเลย ว้าใช้ไม่ได้สู้เมืองจีนนะเมืองจีนมันจึ๊บเข้าไปนี่มันขึ้นหอมจมูกว้า แต่ไม่เป็นไร ออน ก็ซื้อชาเมืองจีนมาฝากด้วย และยังมีอีกนะ พุทราดองเมืองจีนโอ้โหอร่อยอย่างนี้ เมืองไทยนะ ร้อยถ้วยกินไม่ได้กินไม่ลง
ถ้าเมืองจีนมันดีอ่ะ ก็อยู่มันซะที่นั่นสิ เมืองไทยไม่มีอะไรดีแล้วกลับมาอยู่ทำไมวะ
เฮ้ย นี่อาน้อยอ่ะ โตเป็นสาวแล้วเนี่ย ยังเรียนหนังสืออยู่ฮะอาออน
น้อยน่ะเขาชอบเรียนหนังสือก็ต้องปล่อยให้เขาเรียนไปส่วนแม่สุเนี่ยเขาชอบทำขนม นี่แต่เขาก็จบมัธยมนะตอนนี้ออกมาช่วยฉันทำขนมเต็มตัว
โอ้โห เป็นลูกผู้หญิงเนี่ยให้เหลือมาทำไม
ลูกข้านะข้าส่งเสริมให้มีการศึกษา มันจะได้มีสมบัติติดตัวไปตลอดชีวิต ไอ้ออด ออด
ครับพ่อ
ไปอ่านหนังสือ
ครับ
น้อย ไปทำการบ้าน
จ้ะพ่อ
สุ
จ้ะ
เอาขนมไปเก็บ เอาไว้ให้สำหรับคนที่นิยมไทยกินของไทยและใช้ของไทย และภูมิใจในความเป็นไทย
เดี๋ยวเขา เฮ้ยเอานะ เฮียว่านะ ที่สู้เมืองจีนได้ดิส้มโอเมืองไทยเนี่ยโอ้โหอร่อยเลยเมืองจีนนะสัมผัสมาก็
พี่ทานเลยจ้ะ
ออด ออด ออด
ครับพ่อ
อ่านออกเสียงดังๆสิ ข้าจะได้รู้ว่าเองเนี่ยยังไม่หลับ
พ่อจะให้ครองสมบัติ สืบวงจักรพรรดินาถา จงตั้งอยู่
เดี๋ยว นี่มันอ่านแล้วนี่มันอ่านซ้ำอีกแล้วเนี่ยฮะ ไปนอนเถอะ แล้วเดี๋ยวตอนตี 4:30ตื่นมาอ่านต่อให้พ่อฟัง ไปดูตาเลยง่วงแล้วไป แล้วก่อนนอนเนี่ยอย่าลืมสวดมนต์ด้วย แล้วเวลาสวดมนต์เนี่ยก็ต้องออกเสียงดังๆเหมือนอย่างที่อ่านให้ฟังเนี่ยฮะ
ได้เลยพ่อ
อืม อืม
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควะภารณสียังอิสิปตเนมิคทาเยตะระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเม
ออด เอ็งอ่านเรื่องรามเกียรติ์จบมากี่รอบแล้ว
อ่านให้พ่อฟังจบไปตั้งหลายรอบแล้วครับ
นนทกในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ย พ่อว่ามันไม่น่าจะได้นิ้วเพชรจากพระอิศวรเลยนะ
ก็นนทกเป็นคนซื่อสัตย์ต่อหน้าที่แต่ถูกคนอื่นกลั่นแกล้ง ก็สมควรแล้วนี่ครับที่พระอิศวรท่านให้นิ้วเพชรแก่นนทกเป็นการปลอบใจ
นี่ เอ็งว่าอย่างนั้นเหรอ
นี่ไง มาจะกล่าวบทไป ถึงนนทกน้ำใจกล้าหาญ ตั้งแต่พระสยมภูวยานประทานให้ล้างเท้าเทวา อยู่บันไดไกรลาดเป็นนิดสุราลิศตบหัวแล้วลูบหน้าบ้างให้ตักน้ำล้างบาทาบ้างถอนเส้นเกษาวุ่นไปจนผมโกลนโล้นเกลี้ยงถึงเพียงหูดูเงาในน้ำแล้วร้องไห้ฮึดฮัดคัดแค้นแน่นใจตาแดงดังแสงไฟฟ้าเป็นชายดูดูมาหมิ่นชายมิตรตายจะได้มาเห็นหน้าคิดแล้วก็รีบเดินมาเฝ้าพระอิสราธิบดี
นี่เองว่าคนที่ไม่เคยมีฤทธิเดชมีอำนาจ แถมยังถูกกลั่นแกล้งมาโดยตลอดเนี่ย พอเขาได้สิ่งนั้นมา แล้วเขาจะเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องไหม
ถ้าคนไม่ดีมีอำนาจก็จะใช้อำนาจนั้นไปในทางที่ไม่ดี ต้องแก้แค้นกลับคืนแน่ๆเลยครับผมว่าพระอิศวรท่านคงเห็นแล้วล่ะครับ ว่าถ้าอำนาจนั้นอยู่ในมือคนไม่ดี สุดท้ายแล้วอำนาจนั้นก็จะกลับมาทำร้ายตัวเขาเองครับ นี่แหละครับคือวิธีของพระอิศวรที่จะสอนนนทก
อ่ะทีนี้เอาตอนที่ หนุมานเผากรุงลงกา แล้วไฟไหม้หาง หนุมานก็เลยกระโดดลงมหาสมุทร แต่ว่าไฟที่หางก็ไม่ดับ หนุมานจะทำไง
เมื่อนั้นพระนาถอาจารย์ชาญกล้า ฟังวายุบุตรเจรจา หัวเราะร่าร่าแล้วตอบไป เองเป็นทหารพระจักกิจ เพลิงนิดเท่านี้ไม่ดับได้ น้ำในบ่อน้อยจะไว้ใหญ่ เหตุใดไม่ดับอัคคี บัดนั้นหนุมานผู้ชาญชัยศรีได้ฟังพระมหามุนี กระบี่คิดได้ด้วยปรีชา จึงเอาหางใส่ในปากอม อัดลมในช่องนาสา เพลิงนั้นก็ดับดังจินดา โดยอุบายปัญญาพระนักพรต เสร็จแล้วน้อมเศียรอภิวาท กราบลงแทบบาทบงกฎ ลาพระมุนีผู้มียศ กำหนดเหาะข้ามสมุทรไป บายหน้ายังเหมติรัน สำคัญไม้ยอดเขาใหญ่ ลอยลิ่วปลิวฟ้ามาไวๆ ก็ลงในภาคพื้นคีรี ครั้นถึงจึงแจ้งกิจการ ชมพูพานองคตกระบี่สี ตามเรื่องซึ่งพบนางเทวี จนเผาธานีลงกา
อ่ะไหนลองเล่าเรื่องฟักที่เองถือให้ข้าฟังสิ
อ่านมาแล้วครับพ่อ ชิ้นหนึ่งทรงครรภ์กัลยา คลอดลูกออกมาเป็นหอยสัง ชิ้นสองต้องขับเที่ยวเซซัง อุ้มลูกไปยังพนาลัย ชิ้นสามเมื่ออยู่ด้วยยายตา ลูกยาออกช่วยขับไก่ ชิ้นสี่กัลยามาแต่ไพร ทุบสังปนไปกับนอกชาน ชิ้นห้าปิตุรงค์ทรงศักดิ์ให้จับตัวลูกรักไปจากบ้าน ชิ้นหกจองจำทำประจาน ให้ประหารฆ่าฟันไม่บรรลัย ชิ้นเจ็ดเพชฌฆาตเอาลูกยาไปถ่วงลงคงคา น้ำไหล เป็นเจ็ดชิ้นสิ้นเรื่องอรไทย ใครใครไม่ทันจะสงกา อุทัยเกลี่ยแสงไล่ฟ้า พลิกตัวตื่นลืมตาแจ่มใส เห็นท้องทุ่งคุ้งน้ำแมกไม้ ขยับตัวกวัดไกว ชวนกันทักทายแสงสุรี เท้าน้อยๆก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อ ไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ ของแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกับสุขสว่างที่กลางใจ คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมาย ออกปูล่าทั้งเดินชีวิตสว่าง สู่ชนทั้งหลาย ก้าวเดินก้าวไกล ก้าวเคียงคู่ไป กับแสงแห่งตะวัน ลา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  ลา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  ลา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  แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวจนเลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน อันมนุษย์นี้ที่รักสองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นเจรจา แม้นใครรักรักมั่งช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนาร้านนา รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
เสียงดังฟังชัด ชัดถ้อยชัดคำอักขระชัดเจนดีมากนะพดุง แต่รู้ไหมว่าที่อ่านมาเนี่ย มันแปลว่าอะไร
พระเจ้าตาสอนสุดสาครว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ครับ เพราะใจคนนั้นลึกเกินจะเข้าใจ ถึงเถาวัลย์คดไปคดมา ยังคดไม่เท่าใจคนเลยครับ
ดีมาก แล้วกลอนบทต่อไปล่ะ แปลว่าอะไรไหนบอกความหมายให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิมานพ
อันมนุษย์นี้ที่รักสองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นเจรจา พระเจ้าตาก็ได้สอนสุดสาครไปครับว่า คนที่รักเราจริงๆเนี่ยมีแค่สองคน คือพ่อกับแม่ หากเราจะพึ่งพาอาศัยใคร คนที่พึ่งพาอาศัยได้คือตัวเราเองครับ หากเราคิดจะทำอะไร ต้องใช้สมองพิจารณาให้ดีครับ
เก่งมาก แปลได้เข้าใจชัดเจนดีมากเลยมานพ เอาล่ะทีนี้กลอนบทสุดท้าย ไหนใครจะเป็นคนช่วยแปลให้เพื่อนๆได้ฟัง เอาเร็วๆ อย่าให้ครูต้องชี้ตัวนะ สุรศักดิ์บุญทอง ไหนช่วยแปลบทสุดท้ายให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิลูก
แม้นใครรัก รักมั่งชังชังตอบ ใครที่รักเรา เรารักคืน ใครที่เกลียดเรา เราเกลียดมันคืนครับ ให้รอบคอบคิดอ่านนะล้านนะ ก่อนจะอ่านอะไร ให้อ่านตาม คิดตาม มันเกี่ยวอะไรล่ะครับครู
เอาล่ะเดี๋ยวครูบอกนะ บุญทอง
รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา จะรักษาตัวรอดเป็นยอดดี
แปลว่าไงลูก <laughs> โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนให้คุณดุงช่วยกันแล้วกันนะดีไหมโอเคงั้นนั่งลงครับบุญทองไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนช่วยตอบเอาพดุง ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยสิบทสุดท้ายนี่เขามีความหมายว่ายังไงครับ
ครับ
ครับ
ให้เรารู้จักเลือกคบคน แยกแยะคนดีไม่ดีให้ได้ และถ้าเกิดเรามีวิชาความรู้ เราก็สามารถนำวิชาความรู้ ให้รอดปลอดภัยจากคนที่คิดไม่ดีกับเราได้ครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นสำหรับพวกเราทุกๆคนก็เหมือนกันนะลูก การที่เราจะคบใครเป็นเพื่อนเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเลือกคบคนนะลูก เพราะคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหา
ผล
เก่งมากเอาปรบมือให้ทุกๆคนที่ช่วยกันแปลหน่อยเร็ว เดือนหน้านะ โรงเรียนของเราจะส่งนายพดุงเป็นตัวแทนโรงเรียนไปประกวดอ่านภาษาไทย เพราะฉะนั้นพดุงจะต้องเตรียมตัวให้ดีๆนะลูก
จากการที่ถูกฝึกให้อ่านออกเสียงให้พ่อฟังเป็นประจำดังกล่าว ทำให้ผมมีนิสัยรักการอ่าน จำได้ว่าหนังสือในห้องสมุดประชาชนประจำจังหวัด ซึ่งมีหนังสือไม่น้อยกว่าพันเล่ม ผมอ่านจนหมด และยังช่วยให้สามารถพูดได้อย่างชัดถ้อยชัดคำ ไม่ว่าจะเป็นคำควบกล้ำ ตัวรอเรือ ตัวลอลิง หรือแม้แต่จังหวะจะโคน เป็นผลให้เมื่อมีการประกวดการอ่านเล่านิทาน หรือเขียนเรียงความในชั้นเรียน ผมจึงได้รับรางวัล หรือได้คะแนนดีเสมอเสมอ
พ่อ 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 ผมได้ที่หนึ่งอีกแล้ว
เอาไปวางไว้ก่อนแล้วก็มาช่วยพ่อทำงาน
พ่อไม่ดีใจเหรอครับ
ก็บอกให้เอาไปวางไว้แล้วมาทำงานจะได้รีบกลับบ้าน
ไม่อยากจะชมเราสักคำ ตัวใหญ่วะ อุ้ยจึ๊บ เจ้าจิ้งหรีดลูกพ่อ
ต้องฝึกลูกให้ใฝ่รู้และใฝ่ดี เริ่มที่มีนิสัยรักการอ่าน จนเกิดคุณธรรมพื้นฐาน3ประการ คือวินัย เคารพ และอดทน อีกนิสัยดีพื้นฐาน3อย่าง 1. รักการควบคุมตนให้เหมาะสม 2. รักการพึ่งพาอาศัยตน 3. รักการจับถูกและจับดี อีกทั้งให้รักบุญและเว้นบาป ให้รู้จักรักษาซึ่งศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ที่ได้มาด้วยบารมี ให้ทวีสูงค่าตราบสิ้นลม
พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเปี่ยมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควาคงน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้า ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัย สดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร ผู้พร้อมสู้ พร้อมเป็นความปลอดภัย เป็นแบบเรียนเล่มใหญ่ให้โลกเรียนรู้ พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน พร่ำสั่ง พร่ำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับล ชน พ่อคือตัวอย่างให้ลูกมองเห็น ให้ทำเป็น ให้ทำได้กตัญญูอดทน วินัย พระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ลูกน้อมกายใจ กราบไหว้แทบเท้าบูชา